สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องผู้บ่าวไทบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆอีกแล้วครับ มื้อนี้สิพาไปเฮ็ด เอ้ย พาไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ด ไอ้ลาบปลาตะเพียนนั่นนะ ก้อยปลาตะเพียน พรานเม่นครับ พรานเม่น
สวัสดีครับ
นี่ไอ้พรานเม่นเฮ็ดหยัง
ก้อยปลาตะเพียนครับ
นี่เอามาใส่นี่
ผมมาจะสั่งพรานเม่นครับ ตึกแหมา
ปื้อ
ในหม้อปลาแดกครับ ในหม้อปลาแดก
หม้อ
โลจักบาท
ฮะ
โลจักบาท
โล 20 โลละ 2 ขีดครับ
โลละ 10 ขีด ครับผม พรานแจ่มครับ
แล้วก็ไปเรียนแล้วมื้ออื่น
ไปโรงเรียนแล้ว
ไม่เรียกตังค์
สายเรียนครับ สายเรียน
มึงไม่เรียกตังค์นำเขาบ่ดิ ฮะ แม่นอยู่เด้อ
แล้ว
บ่เสียดอก อายุทันได้ฮอด
บ่ทันได้ฮอดดอก 12 เด้ ทางเรียน ทางเรียนไปซื้อ
บึ้ย ยังครับพี่น้อง FC มาเยี่ยมมายามครับ อันชื่อหยังครับ FC นี่ มาแต่ไสครับ ได้ตรวจโควิดแล้วบ่
ตรวจไปแล้ว
แม่นบ่
เดี๋ยวจะเข็มหาด้วยมัน
เข็มหาได้บักสายพันธุ์ใหม่มาอีกเหรอ นี่เบาเลียดเด้อพี่เด้อ ไอ้เออนี่ห้าเล่มมาแม่ ตอนปากกาขาจนวิ่นเลยเว้ย เอาพรานใหญ่ไปใช่ล่ะ มันมานั่งคอหม้อคือบ่ปากบ่เว้าครับพี่น้อง ย่างหาฮังมดแดงครับ โอ้ มาหายามนี้มันสิเห็นยามใดเนาะ บ่ได้มาหาไว้เนาะ เบิ่ง ใส่เกียร์เรียบร้อย เอี่ยมยำๆ คั้นมดแดง โอ้ คันบ่มีมดแดง ผมว่าสิตัดสินใจใส่บักนาวเลยพี่น้อง หายากไหม ที่นี่หน้าหนาวอยู่ต่ำๆเลยเนาะ
แม่น บ่มีดอกพี่ว่า
ครับ
ใส่บักนาวก็แซ่บคือกัน
เดี๋ยวไปหารังอันของงัวพี่ลั่นก็ได้ โอ้ย ขาอ่อนอีหลี หมากัดไก่ โอ้ ไปเงืดเลยไป อันนี้แม่นบ่แม่น แม่น
คุณพูดเนี่ย
นี่นะ
แม่นบ่
แม่นครับพี่น้องเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
แม่นบ่เนี่ยห้างหน่อย ไปละ
นี่
เห็นบ่ เห็นละห้างมัน
มันมีตัวหมดอยู่เลย
โอ้โห
ครับนี่พี่น้องห้างมดแดง กลับมาใส่กลับมาใส่ ปึ๊บ ว้าย
ห้างหน่อยวะ
บ่สมดีทำนี้เนาะ
เอาย่างไปหาฟังจากข้างหลัง
นี่ห้างมันไต่ขึ้นมานี่อยู่ดิ นี่ ข้างล่างมีบ่ ไหนครับพี่น้องหาไหม โอ้ยมันบ่สมดีสมนี่
ห้างหน่อยเนาะ
หน่อยพูด กัดก้นละบาดนี่ มือกล้องหายเบิดเลย
เหลือห้างหนึ่งหมู
นี่ดิ ครับพี่น้องเห็นอีกแล้วห้างหนึ่งเห็นบ่ห้างติดกันเลยท่าน เดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยว บัดนี้ผม บ่พอแล้ว อีกจักหน่อย
ห้างหนึ่งสองห้างสามห้าง
สามห้างตัว
รถพิเศษพุ่งอัดเพียงเสียก็
มันเอาเขามาจอดนี่ติ
นี่เหรอ
ไปได้บ่เนาะ
ช่วงออกเลย
ระวังเหยียบผักเพิ่นนี่ แล้วกูผักมีสีการมึงพี่น้อง บ้านเฮาเนาะอยู่ทงอยู่สวนอยู่ น้ำไร่น้ำนาปลูกพอได้กินพอได้ซื้อเขา ผักมันแพงช่วงนี้
ตายหมด
โอ้บ่เห็นครับพี่น้อง เทอร์โบเหรอวะเนี่ย โอ้บ่แม่น หาเบิ่งหาเบิ่งเรื่อยๆต้องมีจักหั่งละแม่ ครับพี่น้อง ช่วยกันหาครับมันตอนนี้ มันมีไฟหลอดเดียวผมเอาไฟโทรศัพท์แย่งหา ช่วยกันพี่เม่นพี่เม่นนี่ห้างหนึ่ง บอวะ นี่ครับพี่น้องเจอไม้แล้วเจอไม้แล้ว ผมหาหมองว่างก่อน มือหนึ่งมันถือโทษอันนี้ หอมห่วย ยิกจากสองห้าง นี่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 เจอไม้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ มา นี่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  นี่ เออ ในสองห้างนี่เจ้าเลย โอ้
มีแต่ใบไหมวะ
มันหนาวว่ะมันแยกห้างบ่ นั่นดิห้างข้างหน้าดิ ห้างบนนี่ดิ บนหัวอีกบนอีกเออ เบิ่งหมูแดง3ตัว ห้างหนึ่ง
นี่ยังขึ้นหน่อยแก
ตายแล้ว โอ้ตาย ตายยังสิตาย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  หาไหมหาไหม โอ้พี่มิ้น ใครว่าห้างนี้พ่อเลยปะ สี่สองห้างนี้พ่อเลยปะ ครับพ่ออีกแล้วครับพี่น้อง
มาตรงใส่นี่รถนี่
ตรงเลยปะ ดีหมดแดงโอ้
บ่หลายวะ
พูดหลายว่ามันหนาหนาวมันเป็นยังไงวะ ห้างหลายดิ มันแยกห้างเลยอยู่แล้วอะ อู้นางหนึ่งพี่น้อง อุ่นต้นบักสูง
คือสิกว่าลงเลย
นี่ห้างหนึ่ง
เฮ้ย
นี่
ว่าได้บ่
ครับพี่น้องโอ้มันแดงก็หายาก แต่อยู่ดอกมือเขียว พี่น้องเขียวห้างบแดงครับ ส่วนผมรอขัน นี่พอเลย ห้างแก่ตัวนี้ พ่อป่ะนี้พี่น้อง จะต้องชิมก่อนว่าพ่อบ่พ่อ ครับพี่น้องชิม
เดี๋ยว ผ่านเลยบ่
จากห้างหน่อย
ห้างอยู่สูงวะกว้างเลย
อู้ได้จำห้างมันพ่อจะโดนเลย หน้าอ้อมต้นนี่บ่เห็นอีกว่าจากห้าง สมแล้วออกสมปะ ออกกินมาจะบ่สมปานใด
อยู่นอกเสียอีกเลย
ต้นนั้นบ่มีดิ
บ่ เสียงเหรอ
โอ้พี่น้องผ่านเลย อ้อมหมดยังนี่ ยังอ้อมหมดเลยบ่ ไปครับพี่น้อง เออ
ห้างหนึ่ง
เกี่ยว สุดท้ายแล้วครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเอามาพี่เด้อบัดนี้ ครับพี่น้อง มาแล้ว บีใส่บัดนี้ เอ้ย นี่แหละพ่อ พอได้บัด พออีหลี
มันบ่เห็นหมอ
พออีหลีพออีหลี เออมันสุกห้างหมดแดงเลย
อืม
สมหลาย ครับพี่น้อง ชิม เรือแก้ว
อ๋อ
กลับทางไหนด่ะ ครับ เป็นอันที่เรียบร้อยไปรอตอนปรุงนะพี่น้องขอย่างกลับก่อน โอ้ โอ้ เออ
หัวแตก
มันค่าเบิ่งในโทรศัพท์ติ โอ้ดังตึกเลยกูโอ้ กูเป็นนักน้อมื้อนี้น้อมื้อนี้ โอ้พี่น้องครับปรุงครับ โอ้ต่ำคือ สูงแย่งไรต่ำคือหนึ่งปักปหนึ่ง
ใส่หลายเสียบหลายบ่พริก
นี่โจกกับเบิ่งโจกป่าโจก
โจกนี่ละใส่ผักพอดีเลย5 บาท
5 บาทครับพี่น้องนี่สองก้อนครับ5 บาท
ครอบครัวเราดีแล้วตัวนี้
สูตรเด็ดครับ สูตรเด็ดเฮาคือผงชูรส5 บาท
ผงชูรส5 บาท
อย่าเพิ่มค่อยห้อยเกียร์ใส่หลายเลย
แม่นบ่
อยู่ในไป
ตำโป้งมาหนึ่งติ
แค่เบิ่งในโทรศัพท์เนี่ยเบิ่งแต่กล้องนี่แหล้ว พี่น้อง แค่นั้นตัน
หอมหัวคั่วแล้วบัด ใส่ผักเข้าไปพอดีเลย ซิม
จิ้มครับปานเหม็นจิ้ม
ผมได้แล้ว
เข้มบ่
เข้มบ่ทันได้ปะ
น้ำปลาเยอะยังไง
พริกอีก
อุ้ย พี่น้องครับพริก โทรหา FC อยู่ FC พาแม่พาพ่อไปกินหมูกระทะบัดนี้แหมโอ้
เดี๋ยวมันก็มากวนเราถ้าเบิ่งโลดว่าเต็มที่
หอมห่วยห่วย
ครับ
ครับมาเข้าให้ครับพี่น้อง เป็นไงครับ หาดยังเนาะ
ครับน้ำปลาข้อหนึ่ง
อู้
ตัดผม
เจ้าลิ้นฟ้าวบ่นี่
พอเลย ฮะ <laughs>
<laughs> เจ้าลิ้นฟ้าว
นี่พอเลยเลย วิธี
บ่ได้ <laughs> ซิมน้ำเดียวเบิดหมาไปนะ <laughs> ผักตุ่มครับตุ่มใส่ผักตุ่ม
มันจะหอมนั่นเนาะหอมหน่อยๆ
เอาหนังทำนั่นละ แขนอันตัน เรียบร้อยครับพี่น้อง เป็นอันเสร็จสิ้น นี่หอมห่วยๆโอ้เจ็บหัวเลยข่อย <laughs> ปวดหัว
อย่างต้น
ปวดหัวเลยโอ้ใส่มาข้างกันไต กัดกันแล้วกึกเลย
ดังยางแห้งเนาะเปิงมันนึงเนาะ
โอ้ แตกกันเนาะครับ
ขาดยังฟันหมูซิมมึงครับ ขาดได้ใส่
อันนี้
ขาดยังบอกเลย
ดีแล้วพอดีแล้ว
ฮะ
พอดี
เงินบ่
นุ่งเสียไป สุดยอดสุดยอด ย่างเสียบ หอม หอมมดแดง หอมข้าวคั่วหอมพริกผงอู้ ยำแตะลิ้นเข้าไปนี่ฟีดกินมันแล่นเข้าหูดังพุ่นออกท้องหน่อย
สุดยอด ไปไหนวะ
ไปหน้าบ้าน นี่พี่น้องครับส้นมา <laughs> เสมอหัวนี่ เหลี่ยมคักๆเลย
เดี๋ยวพี่เอาน้ำปลาไปปรุงอันนั้นก่อน
น้ำปลาผงชูรส น้ำปลาแดกหน่อยนึงเด้อ
ครับพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วสุกแล้วมันพี่น้อง
สุกแล้วครับผม
ต้มปลาต้มปลา
นี่ครับ มึงก้านหมูบังไฟล้านครับ บังไฟล้าน <laughs> บังไฟล้านน่ะ สุดยอด
ครับครับครับ
ครับครับ
จิ้มลาบน้ำจิ้มลาบ
หม่วนผักครับ
ห่อห่อดิ
ของข่อยเอาไปแย่หันเมาหมด
มา
ครับ
อินเสิร์ตอินเสิร์ตอินเสิร์ตเบิ่งแน่นี่
นี่ครับพี่น้อง ข้าวหมกอัก ม้วนแล้วครับ
อันเอามาแต่ที่เด็กมันเอามาให้
ม้วน ม้วน
เป็น
เพราะว่า
มับ
ไปหอดแย่หัน
สุดยอด
เลย ยายหันเอาเครื่องหนึ่ง
แก้วครับผมพี่น้องมื้อนี้
ไอ้ยายวันเอาเครื่องหนึ่ง
เสียบเสียบ
ติ
เออ ข่อยเลยบ่ได้
ตามร้อย
ตามด้วยบักอาครับ
ขาย เอาข่อยก็เอาไปหมดข่อยเลยบ่ได้ขาย
เขาเหมาเพิ่นเหมาให้จังได๋มึงขายกำเท่าใด
มับ
ก็
กำละ10มันหา
กำละ10 บาท
สุดยอด
เออ
ก็สามกำ20
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมพากันติดตามคลิปใหม่เฮา
ก็ให้เพิ่น
ลงทุกเมื่อ
ของ
ให้เพิ่นได้
ของช่อง
ทีมงาน
ได้กำหนึ่ง
ผู้บ่าวไทบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆรักทุกคน
ก็ได้กำ
ครับ
ครับผม
กำเขาก็ได้